สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ฉลาดในวัยชราช่องที่มุ่งให้ความรู้และกำลังใจแก่ผู้สูงวัยทุกท่านวันนี้เราขอชวนทุกคนมานั่งลงสักครู่ตั้งใจฟังเรื่องราวที่สำคัญต่อชีวิตของคุณอย่างแท้จริงหลายคนอาจกำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงในร่างกายบางคนเดินไม่มั่นคงเหนื่อยง่ายหรือเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอกว่าเมื่อก่อนจนเผลอคิดว่านี่คือธรรมชาติของวัยที่มากขึ้นแต่ความจริงแล้วหลายสิ่งในร่างกายของเรายังดูแลได้ด้วยวิธีง่ายๆเพียงแค่เราเปิดใจเรียนรู้และให้เวลากับตัวเองอีกนิด ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปค้นหาคำตอบว่าทำไมขาถึงเริ่มไม่มีแรงทำไมเราถึงล้มง่ายขึ้นและวิธีป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านี้กลายเป็นอุปสรรคต่อชีวิตประจำวันคุณจะได้รู้จักพฤติกรรมเล็กๆที่อาจเผลอทำจนขาอ่อนแรงรวมถึงเคล็ดลับง่ายๆที่ช่วยให้ขาแข็งแรงกลับมาเดินได้อย่างมั่นใจไม่ต้องกลัวการหกล้มไม่ต้องกังวลว่าจะต้องพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลา เราเชื่อว่าการดูแลตัวเองไม่ได้ยากอย่างที่คิดขอแค่เริ่มจากวันนี้อย่าปล่อยให้เวลาและความกลัวมาขโมยความสุขที่คุณสมควรได้รับกลับไปใช้ทุกนาทีของชีวิตอย่างมีค่าเดินไปข้างหน้าด้วยขาที่แข็งแรงและหัวใจที่มั่นคง เพราะทุกย่างก้าวของคุณคือก้าวที่เต็มไปด้วยศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจมาร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะแล้วคุณจะเห็นว่าการสูงวัยอย่างชาญฉลาดนั้นงดงามเพียงใด หัวใจสีแดงส่องแสงแวววาว รู้สึกไม่ค่อยมั่นคงอาจเหนื่อยกว่าปกติเล็กน้อยขณะเดินในซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งมักมองข้ามว่าเป็นธรรมชาติของวัยสูงอายุแต่บางครั้งสาเหตุที่แท้จริงร้ายแรงและรักษาได้ มีงานวิจัยชี้ว่าการได้รับวิตามินอีมากเกินไปจะรบกวนการทำงานระบบประสาทกล้ามเนื้อและเมตาบอลิซึมของกล้ามเนื้อ ซึ่งส่งผลให้ผู้สูงอายุที่มวลกล้ามเนื้อลดลงตามอายุสูญเสียความแข็งแรงของขาอย่างมากจนต้องพึ่งไม้เท้าวอล์กเกอร์หรือแย่กว่านั้นคือเก้าอี้เนื่องจากกล้ามเนื้อรอบหัวเข่าและสะโพกอ่อนแรงลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่างไรก็ตามยังมีผลอีกที่อันตรายไม่แพ้กันคือการได้รับวิตามินอีมากเกินไปจะทำให้เลือดเหลวซึ่งอันตรายสำหรับผู้สูงอายุที่ใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดเพิ่มความเสี่ยงเลือดออกภายในฟกช้ำและปัญหาจากการหกล้มลองจินตนาการถึงอันตรายจากการสะดุดธรรมดาเมื่อขาของคุณจับไม่ทันและ ร่างกายก็เปราะบางต่อการเลือดออกสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือไม่มีป้ายเตือนการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปและมักถูกปิดบังเป็นเรื่องของวัยหลายคนยังคงทานเม็ดประจำวันโดยไม่รู้ว่ากำลังบ่อนทำลายพื้นฐานการเคลื่อนไหวนี้ไม่ใช่การสร้างความหวาดกลัวแต่เพื่อสร้างความตระหนักรู้ร่างกายแม้จะแข็งแรงก็อาจเสียสมดุลสิ่งที่เหมาะกับคนวัยสามสิบอาจไม่เหมาะกับคนวัยเจ็ดสิบดังนั้นการเสริมควรกระทำอย่างระมัดระวังไม่ใช่ตามนิสัยโดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้นอาจถึงเวลาตั้งคำถามสำคัญอย่างตรงไปตรงมาหากคุณทานวิตามินอีโด ยอมไม่ได้รับอนุญาตจากแพทย์โดยเฉพาะในขนาดสูงมันเป็นประโยชน์ หรือเป็นอันตรายต่อคุณและวิตามินทั่วไปอื่นใดอาจกำลังบ่อนทำลายความแข็งแรงและความเป็นอิสระของคุณโดยไม่รู้ตัวหากวิตามินที่ดูดีต่อสุขภาพหนึ่งชนิดอาจมีผลลบได้ต่อไปมาคุยเรื่องวิตามินเอคุณอาจเซอร์ไพรส์มากกว่าเดิม สาเหตุลับของกระดูกและกล้ามเนื้ออ่อนแอคือวิตามิน เอ อันตรายเงียบซ่อนตัวอยู่ในสิ่งที่หลายคนพึ่งพาเพื่อเสริมระบบภูมิคุ้มกันปกป้องผิว และรักษาการมองเห็นมานานเชื่อว่าวิตามิน เอ จำเป็นต่อการชราภาพที่ดีแม้จะทานโดยไม่ใส่ใจ แต่ในปริมาณที่เหมาะสม เป็นประโยชน์อย่างไรก็ตามผู้สูงอายุมักไม่ทราบว่าการทานวิตามิน เอ มากเกินไปโดยเฉพาะในระยะยาวอาจทำลายสุขภาพมากกว่าช่วยเรารับสารอาหารต่างกันเมื่ออายุเพิ่มขึ้นความคลาดเคลื่อนลดลงกล้ามเนื้อฟื้นตัวช้าลงกระดูกบางลงอวัยวะทำงานช้าลงวิตามิน เอ เป็นวิตามินละลายในไขมัน ไม่ถูกขับออกทางปัสสาวะแบบวิตามินละลายน้ำแต่มันสะสม ในเนื้อเยื่ออ่อนและตับเมื่อระดับสูงเกินไปซึ่งทำได้ง่ายเมื่อทานมัลติวิตามินน้ำมันตับปลาหรืออาหารเสริม ผลกระทบระยะยาวต่อความหนาแน่นของกระดูกคือหนึ่งในผลลัพธ์ที่น่าห่วงที่สุด ระดับวิตามินเอสูงเชื่อมโยงกับการสูญเสียกระดูกเร็วขึ้นโดยเฉพาะกระดูกขาและสะโพกซึ่งสำคัญสำหรับการเคลื่อนไหวการทรงตัวและความเป็นอิสระกระดูกเปราะเพียงเล็กน้อยอาจทำให้การสะดุดเล็กๆกลายเป็นกระดูกหักที่เปลี่ยนชีวิตผู้สูงอายุได้นอกจากนี้วิตามินเอมากเกินไปอย่างอาจทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินลำบากขึ้นหลายคนอาจเผลอคิดว่าความเหนื่อยและอาการปวดเป็นเรื่องปกติของวัยแต่หากมันมาจากวิตามินที่คุณทานทุกเช้าวิตามินเอเกินขนาดไม่ส่งผลให้เกิด ดอกการชัดเจนไม่ดังแต่ค่อยๆทำลายอาจสังเกตว่าคุณนั่งมากขึ้นบันไดดูชันขึ้นเหตุผลที่จะออกไปเดินเล่นลดน้อยลงการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจเล็กน้อยในตอนแรกแต่ค่อยๆรื้อฟื้นความมั่นใจระดับกิจกรรมและความเป็นอิสระของคุณ ไม่มีวิตามินใดควรถูกใช้อย่างไม่ระวังโดยเฉพาะผู้ที่อายุ หกสิบเจ็ดสิบ ขึ้นไปความต้องการของเราพัฒนาไปตามเวลาและหากไม่ระวังสิ่งที่เคยช่วยเราอาจกลายเป็นสิ่งทำร้ายเราอย่างเงียบๆควรคุยอย่างจริงจังกับแพทย์ หากทานวิตามินเอทุกวันโดยเฉพาะหากร่วมกับอาหารเสริมอื่นหรืออาหารเสริมที่มีการเสริมวิตามินการปล่อยผ่านไปอาจส่งผลร้ายมากกว่าที่คิด หากวิตามิน เอ ที่แนะนำสูงสุดอาจทำร้ายกระดูกและขาของคุณอย่างเงียบๆแล้ววิตามิน ที่ควรให้พลังงานและความชัดเจนละอาจไม่คาดคิดที่สุดคือวิตามิน บี หก นี่อาจเป็นคำเตือนที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะมันไปทำร้ายขาของคุณและระบบประสาท วิตามิน บี หก ขาของคุณอาจชาจากพลังงานส่วนเกินอาการมักเริ่มจากรู้สึกเสียวซ่าเป็นพักๆบางครั้งแค่ปลายเท้าจากนั้นค่อยๆลุกขึ้นขั้นตอนการเดินมั่นคงน้อยลงความรู้สึกในเท้าจางลงจนในที่สุดขาดูแปลกราวกับไม่ใช่ของคุณหลายคนตีความว่าเป็นอาการของวัยระบบไหลเวียนไม่ดีหรือแม้เบาหวานแต่หากสาเหตุไม่ใช่โรคแต่เป็นวิตามินที่คุณทานประจำเพื่อเสริมความคิดเพิ่มพลังหรือดูแลสมองมัลติวิตามินอาหารเสริมพลังงานและผลิตภัณฑ์บำรุงสมองมักมีวิตามิน บี หก ซึ่งเป็นที่รู้จักในบทบาทเมตาบอลิซึม และระบบประสาทมันถูกตลาดว่าให้ผู้ ห่อสูงอายุแข็งแรงและมีสมาธิแต่มีน้อยคนรู้ว่าวิตามิน บี หก อาจเป็นพิษต่อระบบประสาทเมื่อทานในระดับสูงเป็นเวลานานโดยเฉพาะเหนือ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อวันซึ่งพบในอาหารเสริมขายทั่วไปมากกว่าที่หลายคนคิดภาวะนี้เรียกว่าปลายประสาทอักเสบส่งผลร้ายกับผู้สูงอายุ มากมายวิตามิน บี หก เป็นสาเหตุให้เกิดปลายประสาทอักเสบ ซึ่งกระทบมากกว่าแค่ความรู้สึกแต่อีก ทั้งการทรงตัวการประสานงานและการเคลื่อนไหวคุณอาจรู้สึกเก้เก้กังๆราวกับเท้า ไม่วางลงตรง เพราะกลัวล้มอาจสะดุดราวกับไม่มีอะไรมั่นใจน้อยลงเมื่อขึ้นบันได หรือหลีกเลี่ยงสถานการณ์สังคม ทั้งที่เดิมรักการออกไปข้างนอกแย่กว่านั้นความเสียหายอาจไม่หายขาด บางครั้งเส้นประสาทยังเสียหายนานหลังหยุดวิตามิน ทำให้ขาอ่อนแรงหรือชาอย่างถาวร และภาระทางอารมณ์ก็สูง พวกเราเพิ่งขาเคลื่อนไปมาได้อย่างสง่าผ่าเผยความเป็นอิสระในการเดินเข้าห้องตรวจโดยไม่ต้องการใคร พร้อมการเดินเล่นในสวนย่อมมีค่ามาก หากสูญเสียไปเพราะนิสัยที่ตั้งใจดีวิตามิน บี หก มากเกินไปอาจพรากความมั่นใจความปลอดภัย และการเคลื่อนไหวจากคุณนี่ไม่ใช่ปัญหาข้างเขต หรือหารือกันน้อยผู้สูงอายุกังวลมากขึ้น เพราะคิดว่าสิ่งมีฉลาก วิตามิน ย่อมปลอดภัยแต่วิตามินก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังและชาญฉลาดสิ่ง ที่ให้พลังชีวิตวันหนึ่งอาจพรากชีวิตคุณอย่างเงียบๆวันหนึ่ง เมื่อดูสามความเสี่ยงลับนี้ วิตามิน อี เอ และ บี หก ชัดเจนว่าความเชื่อที่ว่ามากยิ่งดี อาจเป็นอันตรายยิ่งกว่าเม็ดยาจริงๆ อย่างไรก็ตามเรื่องราว ไม่ได้จบเพียงเท่านี้ทุกวันขาของผู้สูงอายุอาจอ่อนแรงลงจากสาเหตุสำคัญอื่น ไม่ใช่วิตามินแต่เป็นนิสัยการใช้ชีวิตที่พบได้ทั่วไป และถูกมองข้ามบ่อยกว่าเดิมต่อไปเราจะค้นหาเหตุผลที่สี่ รายการคำเตือนวิตามินอาจดูไม่ส่วนตัวนักแต่สำหรับคุณที่ผ่าน ช่วงเปลี่ยนผ่านฝ่าฟันอุปสรรคสั่งสมบทเรียนชีวิต มันเตือนให้รู้ว่าเมื่อร่างกายและความต้องการเปลี่ยนแม้กิจวัตรและนิสัยที่เคยดีควรได้รับการประเมินใหม่ การดูแลสุขภาพไม่ใช่ความอ่อนแอคุณมาที่นี่เพราะอยากยังคงแข็งแรงกระฉับกระเฉง และเป็นอิสระตลอดไปแต่ความจริงคืออาหารเสริมบางอย่างที่ทานประจำอาจค่อยๆทำลายสมดุลความแข็งแรงขา และความเป็นอิสระที่คุณต่อสู้มาตลอดชีวิต มันไม่ใช่เรื่องดราม่าในทันทีเมื่อขาเริ่มอ่อนแรงแรกๆ อาจเป็นความลังเลก่อนก้าวละ งงจากขอบถนนหรือ ความพยายามพิเศษในการลุกจากเก้าอี้คุณอาจใช้ลิฟต์แทนการเดินขึ้นบันได เพราะขาไม่มั่นคงเหมือนแต่ก่อน ไม่ใช่เพราะขี้เกียจ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ค่อยๆ กลายเป็นส่วนหนึ่งในกิจวัตรประจำวันคุณขยับตัวน้อยลงหลีกเลี่ยง กิจกรรมบางอย่างเริ่มวางแผนวันของคุณตามข้อจำกัดแทนที่จะเป็นความชอบร่างกายปรับตัวเข้าสู่ความอ่อนแอการอยู่เฉยๆ และความระมัดระวังกล้ามเนื้อ เล็กลงกระดูกก็เปราะบางมากขึ้นนอกจากนี้ ความเสี่ยงของการหักของกระดูกการหกล้ม และการสูญเสียความสามารถในการดูแลตัวเองก็เพิ่มขึ้นสิ่งที่ท้าทายที่สุดคือความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ไม่ได้เกิดจากโรคเสมอไปและไม่จำเป็นต้องเป็นเพราะอายุบางครั้งอาจเป็นผลมาจากการตัดสินใจที่หวังดีแต่ขาดความรู้เช่น ไม่มีใครบอกว่าการได้รับวิตามิน เอ มากเกินไปจะทำให้กระดูกเสียหาย ไม่มีใครบอกคุณว่าวิตามิน อี มากเกินไปจะทำให้ขาอ่อนแรงได้หรือวิตามิน บี หก ในปริมาณมาก ที่ทานเพื่อเพิ่มพลังงานอาจทำให้เส้นประสาทที่ควบคุมการเดินของคุณชาก็เป็นได้ ตอนนี้คุณได้รู้แล้วข้อมูลนี้ไม่ใช่ภาระแต่เป็นของขวัญคุณมีทางเลือก และควบคุมชีวิตตัวเองได้มากกว่าที่คิดคุณสามารถก้าวสำคัญในการดูแลขาอิสรภาพและศักดิ์ศรีของคุณได้ด้วยการทบทวนอาหารเสริมถามคำถามที่ถูกต้องกับแพทย์และรับฟังสัญญาณจากร่างกายยังมีเวลาที่จะแก้ไขทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ความแข็งแรงการฟื้นฟูและการดูแลตัวเอง ให้มีสุขภาพดีไปอีกหลายปีเป็นไปได้ถ้าคุณให้ความสำคัญกับร่างกายหยุดคิดสักครู่และพิจารณาสิ่งที่คุณรับประทานในแต่ละวันเพราะสิ่งที่ทำวันนี้มีผลต่อสุขภาพในวันหน้ามันกำหนดทางเดินของคุณในวันพรุ่งนี้พูดถึงเรื่องวันพรุ่งนี้ยังมีความจริงอีกอย่างที่เราต้องเผชิญการอยู่เฉยๆและการนั่งนานๆเป็นสิ่งที่มองข้ามแต่จริงๆแล้วอันตรายกว่าการกินวิตามินผิดซะอีก นิสัยเงียบๆที่แฝงอยู่ในชีวิตยุคใหม่อาจเป็นสาเหตุที่เร่งการเสื่อมของสุขภาพเร็วกว่าสารอาหารเสริมใดๆต่อไปเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันห้าแล้วคุณควรทำอย่างไรต่อไปคำถามนี้อาจสำคัญที่สุดเมื่อรู้ความจริงแล้วควรทำอะไรคุณจะปกป้องชีวิตที่สร้างมาด้วยความพยายามขุมพลังและอิสรภาพของคุณอย่างไรคำตอบนั้นอยู่ในสิ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่าความละอายหรือ ความกลัวนั่นคือความตระหนักรู้การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างต้องเริ่มที่การตระหนักรู้ไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงอดีต หรือย้อนคืนการตัดสินใจเดิมๆแต่เป็นการใช้ความเข้าใจใหม่ตัดสินใจให้ดีขึ้นในวันนี้เริ่มจากตรวจสอบอาหารเสริมทุกขวดที่คุณทานให้ละเอียดไม่ใช่ทำด้วยความตกใจอาหารเสริมบางขวดวางอยู่ที่ครัวหรือในห้องน้ำมานานลองคิดดูว่าคุณเคยสงสัยไหมว่าข้างในมีอะไร เคยดูปริมาณที่เหมาะสมหรือจำเป็นกับร่างกายตัวเองหรือไม่คำเคลมต่างๆเช่นช่วยต้านชราบำรุงสมองหรือบำรุงหัวใจง่ายต่อการเชื่อแต่ร่างกายแต่ละคนต่างกันสิ่งที่เหมาะกับคนหนึ่งอาจไม่เหมาะกับอีกคนความแม่นยำจึงสำคัญโดยเฉพาะในวัยนี้แม้แต่สารอาหารที่ดีเกินพอดีอาจมีผลข้างเคียงในระยะยาวปรึกษาแพทย์ที่มีความรู้เรื่องผู้สูงอายุจะดีที่สุดแต่น่าเสียดายที่คนไทยจำนวนมากยังรับคำแนะนำสุขภาพทั่วไปจากหมอที่ไม่ได้เชี่ยวชาญ คุณควรได้รับสิ่งที่ดีกว่าควรพูดคุยโดยคำนึงถึงอายุยาอาหารและวิถีชีวิตของคุณถามแพทย์ว่าร่างกายคุณต้องการอะไรหรือไม่ต้องการอะไรเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายอย่างแท้จริงสำคัญพอๆกับการขอตรวจวัดระดับวิตามินในเลือดตัวเองด้วยเลขที่ปรากฏในผลเลือดพูดความจริงหากมีอะไรผิดปกติร่างกายสะสมมากเกินไปหรือสูงเกินไป ผลจะบอกคุณ เป้าหมายไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบแต่เพื่อป้องกันปัญหาก่อนจะสายเกินไปจำไว้ว่าร่างกายคนเราชอบรับสารอาหารจากอาหารธรรมชาติไม่ใช่ยาพยายามทานอาหารครบถ้วนจากธรรมชาติเช่นเนื้อสัตว์ไม่ติดมันธัญพืชผักสดและไขมันดีเพราะเหล่านี้คือยาธรรมชาติที่ดีที่สุดแม้อาหารเสริมจะมีบทบาทบ้างแต่โภชนาการที่ดีและชีวิตสมดุลต้องมาก่อน การลงมือทำตอนนี้ไม่ได้แปลว่ากลัวแต่เป็นการแสดงถึงความเข้มแข็งและเคารพสุขภาพตัวเองเมื่อมีโอกาสเปลี่ยนแปลงและเห็นชัดว่าควรเปลี่ยนคุณต้องไม่ยอมให้ความผิดพลาดเล็กน้อยพรากอิสรภาพความปลอดภัยหรือการเคลื่อนไหวของคุณไปคุณเดินทางชีวิตมาไกลเกินกว่าจะยอมเสียมันเพราะความผิดพลาดเล็กน้อยแต่อีกด้านของปัญหาก็คือยังมีแรงเงียบๆบางอย่างทำลายสุขภาพขาของคุณแม้ว่าจะสมดุลวิตามินดีแค่ไหนหลายคนก็ทำโดยไม่รู้ตัว อนาคตของคุณอาจได้รับผลกระทบมากกว่าที่คิดจากนิสัยการนั่งอยู่กับที่รูปแบบ การเคลื่อนไหว และเวลาที่ใช้กับความนิ่งมากกว่าสิ่งอื่นใดลองมองดูเรื่องนี้ให้ลึกขึ้น หก ข้อความจากผู้สูงอายุอีกคน คุณจะได้บทเรียนจากกาลเวลาฉันเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านการเปลี่ยนแปลงมากว่าร้อยปีผ่านความรักความสูญเสีย และความอดทนว่าความเจ็บป่วย ไม่ใช่ภัยคุกคามต่อ สุขภาพมากที่สุดเมื่ออายุมากขึ้น แต่การคิดว่าความเสื่อมถอยเป็นสิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ต่างหาก ฉันเคยเห็นเพื่อนยอมแพ้กับความอ่อนแอโดยโทษว่าอายุเป็นเหตุ โดยไม่เคยมองปัจจัยซ่อนเร้นเลยฉันเคยเห็นคนที่เคยเข้มแข็ง และดูแลตัวเองได้กลับสูญเสียอิสรภาพอย่างช้าๆบางครั้ง เพราะยาที่ทานเป็นประจำที่คิดว่าดีสำหรับสุขภาพวันนี้ฉันอยากพูดกับคุณในฐานะคนที่เคยเดินเส้นทางนี้ ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ หรือหมอแต่เป็นคนที่ผ่านความกลัวจากแรงขาลดลง ตัวสั่นต่อหน้าบันได หรือความกลัวว่าถ้าหกล้มอาจจบชีวิตฉันรอดมาได้และขอแบ่งปันประสบการณ์นี้กับคุณ รู้สึกตื่นขึ้นมาแทนที่จะหวาดกลัวคุณยังมีทางเลือกอยู่ในมือคุณยังมีพลังเหนือสิ่งอื่นใด คุณยังมีเวลาเพื่อปกป้องส่วนสำคัญที่สุดของร่างกาย อิสรภาพของคุณขาของคุณ และความสมดุลของคุณทุกคนอยากมีชีวิตยืนยาวแต่เราควรถามตัวเองว่า เราจะใช้ชีวิตอย่างแข็งแรงได้อย่างไรการไล่ตามอาหารเสริมใหม่ๆ หรือคิดว่ามากไว้ก่อน ไม่ใช่คำตอบความลับคือการใส่ใจกับร่างกายการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ และภูมิปัญญาที่มากับวัยที่มากขึ้น ซึ่งสิ่งนี้หมายถึง ท้าทายพฤติกรรมที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อเราอีกต่อไปแล้วกล้าที่จะเบนเข็มเมื่อสิ่งใด ไม่รู้สึกถูกต้องฉันบอกคุณเช่นนี้เพราะฉันเชื่อมั่นว่าอายุที่เพิ่มขึ้นไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอแม้เราอาจเดินช้าลง หรือมีผมหงอกการตัดสินใจของเรายังสำคัญ คุณยังไม่สูญเสียสุขภาพคุณยังได้เห็นมันค่อยๆกลับมาและอิสรภาพที่คุณรักษาไว้ในวันพรุ่งนี้คือพลังที่คุณปกป้องในวันนี้อย่ารีรอจงจำไว้ว่า คุณยังควบคุมชีวิตตัวเองได้จึงใส่ใจให้มากตัดสินใจอย่างรอบคอบและก้าวต่อไป ก้าวเดินด้วยความมั่นใจและมั่นคงอายุที่มากขึ้น ไม่ใช่การสูญเสียแต่เป็นประตูสู่พลังรูปแบบใหม่ ที่อาศัยปัญญามากกว่าความเร็วอย่างไรก็ตามแม้ประสบการณ์ทั้งหมด เราก็มักมองข้ามเรื่องเล็กๆที่ค่อยๆทำร้ายสุขภาพของเราไม่ใช่ทุกอันตรายจะชัดเจนบางอย่างแฝงตัวในกิจวัตรดีๆหรือนิสัยที่ตั้งใจทำให้ดีสุดท้ายมันมักเริ่มจากสิ่งเล็กๆอย่าง วิตามินที่ทานด้วยความไว้วางใจไม่ใช่ด้วยความรู้แต่ตอนนี้คุณ รู้แล้วว่าตอนนี้ในชีวิตคุณร่างกายต้องการความใส่ใจมากกว่ายาแต่ต้องการการตัดสินใจที่ตั้งใจมากขึ้น คุณรู้ว่าความแข็งแรงของขาและความมั่นใจในตัวเองไม่ใช่คุณลักษณะทางกายภาพเท่านั้นแต่สัมพันธ์กับความพึ่งพาตนเองและความเคารพในตัวเองเมื่อคุณเริ่มสูญเสียสิ่งต่างๆคุณก็สูญเสียอิสรภาพและพลังชีวิตประจำวันก็ขาดความสุขเช่นการเดินเล่นรอบบ้านการไปหาหลานๆและความสงบที่ได้จากการทำงานด้วยตัวเอง นี่ยังไม่ใช่เรื่องราวของการสูญเสียแต่เป็นเรื่องของสติ และความตระหนักที่ให้คุณเปลี่ยนทิศทางเหตุการณ์ได้จงใช้ชีวิตด้วยความตั้งใจแต่ไม่ต้องอยู่ในความหวาดกลัวใส่ใจการตัดสินใจของคุณคิดทบทวนกิจวัตรขอคำแนะนำที่เคารพวัยลักษณะทางกายและประสบการณ์ที่ผ่านมาที่สำคัญที่สุดจำไว้ว่าคุณเปลี่ยนแปลงได้คุณสมควรได้รับอนาคตที่เดินได้มั่นคงที่ร่างกายของคุณรองรับคุณ ก่อนจากกันวันนี้ทีมงานฉลาดในวัยชราอยากขอถามทุกท่านสักนิดนะคะหลังจากที่ได้ฟังเนื้อหาทั้งหมดแล้วคุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ เกี่ยวกับการดูแลขาของตัวเองบ้าง มีเคล็ดลับหรือข้อคิดข้อไหนที่ตรงใจ และอยากนำไปปรับใช้จริงในชีวิตประจำวันบ้างคะ เราอยากชวนให้คุณเขียนเล่าไว้ใต้คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้เพื่อนๆในวัยเดียวกันได้อ่านได้กำลังใจ และได้เรียนรู้ไปพร้อมกันค่ะ เพราะทุกความคิดเห็นของคุณคือพลังสำคัญที่ทำให้ช่องนี้เติบโตและเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานได้สร้างสรรค์เนื้อหาที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้สูงวัยต่อไป พวกเราหวังจริงๆว่าหลังจากดูวิดีโอนี้จบคุณจะกลับไปใส่ใจสุขภาพของขาและร่างกายมากขึ้น ไม่ยอมแพ้ให้กับความอ่อนล้า และมีความกล้าที่จะเลือกสิ่งดีๆให้ตัวเองในทุกวัน จำไว้นะคะว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการดูแลสุขภาพของเราขอเพียงคุณลงมือทำด้วยความเข้าใจและทำอย่างสม่ำเสมอความแข็งแรงและอิสระในการเคลื่อนไหวจะอยู่กับคุณไปได้อีกนาน หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Salud de los Ancianos ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆสำหรับผู้สูงวัยเช่นคุณขอบคุณจากใจที่ติดตาม และอยู่เป็นกำลังใจให้เรามาโดยตลอดแล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอต่อไปค่ะขอให้ทุกท่านมีขาที่แข็งแรงและหัวใจที่มั่นคงทุกวันนะคะ หัวใจสีแดงส่องแสงแวววาว